สวัสดีครับผมออยนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่ในงาน เอส เอ็ม อี ที่เมืองทองนะครับวันนี้เองนะครับผมก็เอาเครื่องสองรุ่นด้วยกันนะครับมารีวิวเครื่องแรกนะครับก็คือรุ่น Zauce S เจ็ดแปด นะครับแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งจะเป็น Zauce เอ็ม หนึ่งร้อย อ่า Zauce เอ็ม หนึ่งร้อย เนี่ยครับจะเหมาะสำหรับอ่าธุรกิจ ร้านกาแฟขนาดใหญ่นะครับอ่าแล้วเดี๋ยวผมนะครับจะพามาดูรุ่นตัวนี้ เอส เจ็ดแปด ก่อนแล้วกันอ่ะเรามาดูกันว่าตัวเครื่องนะครับจะเป็นสแตนเลสแท้เลยทั้งตัวเลยนะครับอ่า อันนี้เดี๋ยวผม test ให้ดูนะครับว่าสแตนเลสแท้ที่มีคุณภาพนะครับเป็นยังไง อันนี้หัวนี้นะครับจะเป็นแม่เหล็กเนาะอ่าอันนี้หัวนี้เป็นแม่เหล็กเนาะ อันนี้ถ้าเป็นเหล็กอะครับมันจะดูดติดเนาะแต่เครื่องเราอะครับ เป็นสแตนเลสแท้เลยทำให้ดูดไม่ติดเลยง่ายๆว่าเอ่อเราก็ไม่มีปัญหาเรื่องของสนิมที่จะเกิดขึ้นนะครับอ่ะเรามาดูวิธีการทำงานของเครื่องก่อนดีกว่า อ่าเครื่องนี้ครับมีทั้งหมดห้าหัวจ่าย ห้าหัวจ่ายนะครับด้านหน้านี้ก็จะมีสองหัวกาแฟนะครับอ่าเป็นน้ำกาแฟออกมาแล้วก็ตรงกลางนะครับก็คือจะเป็นหัวของน้ำร้อนของเครื่องอ่าแล้วก็ด้านซ้ายนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของอ่าหัวจ่ายนมนะครับที่ stream นมออกมาแล้วก็ด้านด้านหลังเนี่ยครับก็จะเป็นอ่าหัวจ่ายของน้ำกาแฟนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูเมนูเครื่องกันดีกว่าครับอ่าด้านบนนี้เลย ด้านบนเครื่องนี้นะครับก็จะมีเมนูตามนี้เลยทั้งเอสเปรสโซ่อ่าแล้วก็คาปูชิโน่หรือว่ากาแฟนมต่างๆนะครับก็สามารถกดผ่านหน้าเครื่องได้เหมือนกัน อ่าแล้วก็รุ่น เอส เจ็ดแปด นี้เองนะครับจะเพิ่มในส่วนของ บล็อกใส่กาแฟเพิ่มมาอีกสองร้อยห้าสิบกรัมเลยทั้งหมดตัวเครื่องนี้นะครับสามารถใส่กาแฟได้หมดครึ่งกิโลอ่าแล้วก็ด้านบนนี้นะครับจะเป็นอ่าแผ่นความร้อนนะครับที่เราสามารถเอาแก้วมาวางเพื่อทำให้แก้วอุ่นได้อ่า โอเคแล้วก็ถัดมานะครับก็จะมีส่วนของด้านล่างนะครับที่เป็นฐานของเครื่องทำกาแฟ ฐานของเครื่องทำกาแฟนี้นะครับมีหน้าที่ในเรื่องของการเก็บกาก ที่ออกมาอ่านี่เลยนะครับนี่เป็นก้อนเค้กอย่างนี้ เมื่อเครื่องทำกาแฟเสร็จแล้วจะได้กากเนาะกากก็จะมาอยู่ตรงนี้ส่วนน้ำฝั่งด้านซ้ายนี้นะครับก็จะเป็นลิ้นชักไว้เก็บน้ำทิ้งของเครื่อง นี่เลยเราสามารถเก็บได้เยอะมากครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาลองชงช็อตกันดีกว่า เดี๋ยวผมจะลองอ่าชงเอสเปรสโซ่ให้อ่าดูกันนะครับอ่าเรากดเอสเปรสโซ่เลยหนึ่งรอบปึ๊บ เครื่องนะครับก็จะทำการบดเมล็ดกาแฟ จากด้านบนนะครับของเครื่องลงเข้าสู่บล็อกชงแล้วก็เอาเอาแรงดันของน้ำนะครับอัดน้ำกาแฟออกมานี่เลย อ่าเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ เวลาในการทำกาแฟหนึ่งรอบประมาณสี่สิบห้าวินาทีนะครับ อ่าเอสเปรสโซ่เริ่มออกมาแล้ว โอเค อ่า เรียบร้อยครับ ได้มาแล้ว เอสเปรสโซ่หนึ่งช็อต สามสิบ มิลลิลิตร พร้อมที่เรา เอ่อ เราก็พร้อมที่จะเอาไปทำเมนูอื่นๆได้นะครับ เดี๋ยวมาดูเมนูนมอีกนิดนึงครับ เดี๋ยวผมจะกด อ่า ลาเต้ให้ดูนะครับ โอเค เครื่องเรานะครับสามารถทำเมนูนมได้ด้วย อ่า เดี๋ยวผมกดลาเต้ไปก่อนนะครับ ปึ๊บ อ่ะ ทีนี้เครื่องนะครับก็จะทำการบดเมล็ดกาแฟก่อน แล้วก็ ดูดนมเข้ามาตีฟองนมนะครับ โอเค เราเลื่อนหัวจ่ายนิดนึง ทีนี้ฟองนมนะครับก็เริ่มออกมาแล้ว ระหว่างที่ทำฟองนมอะครับ เครื่องเองก็จะทำการบดกาแฟแล้วก็อัด น้ำกาแฟเข้าไปหลังจากที่ทำฟองนมเสร็จเรียบร้อย โอเค น้ำกาแฟมาแล้ว ปึ๊บ อ่า โอเค เครื่องก็จะค่อยๆไหลลงมานะครับ สังเกตดูนะครับ มันจะเป็น layer ลงมาเลย เพราะฟองนมนะครับ จะมีน้ำหนักเบากว่าน้ำกาแฟด้านล่างครับ อ่า ทีนี้ ใกล้เรียบร้อยละ เสร็จเรียบร้อย นี่ครับ เราก็จะได้ลาเต้หนึ่งแก้วมาทาน ง่ายมากๆเลย ต้นทุนของหนึ่ง หนึ่งช็อตนะครับ หนึ่งแก้ว จะอยู่ที่ประมาณช็อตละห้าบาทนะครับ ขึ้นอยู่กับเมล็ดกาแฟที่เราใช้ เครื่องนี้บล็อกชงอยู่ที่ สิบ กรัมต่อหนึ่ง หนึ่ง เอสเปรสโซ่นะครับ อ่า ลองคำนวณกันดู มีลูกค้าหลายคนนะครับ สอบถามมาว่า เออ แล้วเครื่องนี้เราจะทำความสะอาดมันยังไงเนาะ แล้วก็ง่ายๆเลยครับ เราเปิดฝาด้านขวาเนี่ยครับ ออกมาของเครื่องเนาะ ด้านในนี้ก็จะมี อ่า ตัวใส่กากกาแฟนะครับ แต่เนื่องจากมันเป็น commercial เขาเลยเจาะรูให้ อ่า ก้อนเค้กของเราครับ หล่นลงไปด้านล่างครับ อ่ะ เดี๋ยวผมดึงบล็อกชงออกมา นี่นะครับ หน้าตาของบล็อกชงเรา นี่เลย นี่ครับ บล็อกชง จะทำการใส่ผงกาแฟด้านในนะครับ แล้วก็อัดน้ำกาแฟเข้าไป ทีนี้วิธีล้างอะครับ ก็ง่ายมากเลย เราก็ล้างทั้งแท่นนี้ได้เลย ล้างกับน้ำซันไลต์ แล้วก็ถูกับฟองน้ำได้เลยครับ โอเค เดี๋ยวเราใส่กลับไปก่อน เราต้องใส่ให้ตรงช่อง อ่า ถ้าตรงช่องแล้วมันจะดังแก๊กแบบเมื่อกี้ครับ โอเค เรียบร้อย แล้วก็อีกนิดนึงครับ ด้านหลังของเครื่องนะครับ มีลูกค้าหลายคนก็สอบถามมาเหมือนกัน เราจะเติมน้ำยังไง โอเค เครื่องนี้นะครับทำได้สองระบบ คือหนึ่งเติมน้ำด้วยมือนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นแทงน้ำ นี่เลย เราสามารถเอาน้ำนะครับ เทใส่ไปในนี้ได้เลย เช่นกันนะครับ แต่ในอีกกรณีหนึ่งเราอยากเติมน้ำจากแท้งนะครับ เราก็แค่เอาจุกยางนะครับ ที่แถมมากับเครื่องปิดอุดรูนี้เอาไว้นะครับ แล้วก็เอาสายยางนะครับ ต่อเข้าไปด้านล่างนี้ แล้วก็ดูดน้ำจากถังนี้ได้เลย นี่เลย อย่างนี้ก็จะสะดวกนะครับ เพราะว่าเราเองแถมสายยางไว้ดูดน้ำด้วยครับ อันนี้เดี๋ยวผมให้พี่ฝ้ายนะครับ บาริสต้าของ The First Espresso นะครับ ได้ลอง steam นมทำลาเต้อาร์ตกับเครื่อง เอส เจ็ดสิบแปด ครับ โอเค อ่ะกดเลยครับ เรามาดูกันนะครับว่าเครื่องนี้จะทำลาเต้อาร์ตได้สวยขนาดไหน อ่าเดี๋ยว steam ฟองนมก่อน โอเคได้ครับ อ่าเรียบร้อย
เครื่องมันดีนะคือมันยังนมยังอยู่ตัวเลยอะ เรา
ทีนี้เราก็มากดช็อตกันนะครับ กดเอสเปรสโซ่หนึ่งช็อต โอเค อันนี้ที่เราเอียงนะครับ เพราะว่าลดการเกิดฟอง จะทำให้เราเทลาเต้อาร์ตได้สวยขึ้นครับ อ่า มาแล้ว น้ำกาแฟเอสเปรสโซ่ของเรา อ่า โอเค มา เรามาลองเทกันดีกว่าครับ <coughs> อ่า เริ่มเลยครับ ปึ๊บ โอ้ มาแล้ว โอ้โห สุดยอดเลย รูปหัวใจด้วย อ้าว ไหนขอดูใกล้ๆหน่อยครับ โอ้ เครื่องนี้ก็ทำลาเต้อาร์ตได้นะครับ ขอบคุณมากครับ โอเค